สวัสดีครับก็มาพบกับช็อกโดโดครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยว่าจะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งคราวนี้เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะมาจากนิตยสารแต่ที่ผมไม่ได้รวมออกมาเป็นคลิปข่าวประจำเดือนก็เพราะว่าเนื้อหาที่เป็นของใหม่มันก็ไม่ได้มีกันเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นทรงมาอัปเดตกันซะมากกว่าก็มาเริ่มกันที่คาเมเดอร์กาบุกับร่างสุดยอดของ Kamen Rider Ram ที่ใช้ชื่อว่า Kamen Rider Ram A La Mode Mode ซึ่งในร่างนี้เขาจะแปลงร่างโดยการใช้ภูรินเตะโกจิโซรวมกับวาสตัมเกียร์รัมจะมีอาวุธถึงสองชิ้นก็คือรัมเบรเกอร์แล้วก็โล่ซึ่งพลังโจมตีของร่างนี้ก็จะอยู่ในระดับที่สูงมากใช้รัมเบรเกอร์จู่โจมศัตรูจากระยะไกลกระโดดขึ้นไปกลางอากาศแล้วโจมตีศัตรูด้วยท่ากระโดดหมุนตัวเตะภูรินเตะโกจิโซโกจิโซที่มีพลังของพุดดิ้งพาเฟ่และร่างมนุษย์ของบ็อกก้าเจ้าแดกซึ่งจะรับบทโดยคุณทาเครุฟูนากิถัดมากับ Number One Sentai GOZYUGER กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของนักรบคนที่หก GOZYUPOLAR สุดยอดแข็งแกร่งการเปิดตัวของนักรบที่จะปฏิรูปสังคม GOZYUPOLAR เขาจะแปลงร่างโดยการใช้เซนไตริงโกจูโพล่าร่วมกับกูเดเบิร์นนักรบผู้แข็งแกร่งที่ชนะการต่อสู้ในครั้งก่อนเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อแย่งชิงแหวนด้วยความปรารถนาที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเพื่อปฏิรูปสังคมนี้เขาจะแสดงพลังของเขาออกมาโกจูโพล่าก็จะมีการสวมใส่ Champion Robe ที่ผมคิดว่าน่าจะติดมาตอนแปลงร่างนะครับพอจะต่อสู้ก็ค่อยถอดออกเหมือนกับพวกนักมวยอะไรกันแบบนี้แบอาคุมะหุ่นยนต์ปีศาจทวงหนี้คู่หูของโกจูโพล่ามันมีหน้าที่คอยเก็บเงินให้กับเขาเขาจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับการช่วยเหลือผู้คนการขอให้เขามาช่วยต่อสู้นั้นย่อมมีค่าใช้จ่ายรูปแบบการต่อสู้ของโกจูโพล่าโจมตีด้วยหมัดกูเดเบิร์นโกจูโพล่าจะใช้กูเดเบิร์นโจมตีด้วยหมัดอันทรงพลังทั้งพลังและความเร็วจัดการกับพวกโนวันยิงลำแสงด้วยแบอาคุมะแบอาคุมะยังสามารถกลายเป็นอาวุธได้ยิงลำแสงออกจากปากเพื่อจัดการกับศัตรูมนุษย์และเทพรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกูเดเบิร์นถือกำเนิดเจ้าชายแห่งการทำลายล้างได้กลายเป็นเทพยักษ์แห่งความยุติธรรมชื่อเดิมของกูเดเบิร์นก็คือเทกานัคเคิลลูกชายของผู้ปกครองไบรดันเทกาจูนเขาได้ถูกชี้นำจากโกจูโพล่าและปลดปล่อยตัวเองออกจากน้ำแข็งด้วยพลังแห่งแสงเขาแปลงร่างจากเจ้าชายแห่งการทำลายล้างกลายเป็นหุ่นยนต์แห่งความยุติธรรมกูเดเบิร์นโกจูโพล่าและกูเดเบิร์นจะรวมพลังกันโจมตีด้วยท่าไม้ตายที่แปลกใหม่จัดการกับหุ่นยนต์ยักษ์ของพวกไบรดันในส่วนของของเล่นของโกจูโพล่าก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับชิ้นแรกก็คือ DX กูเดเบิร์นที่ก็สามารถแปลงจากโหมดมัดกลายเป็นหุ่นยนต์กันได้ในชุดก็จะมาพร้อมกับเซนไตริงโกจูโพล่า ซึ่งนอกจากการแปลงร่างแล้วก็แปลงเป็นหุ่นแล้วกูเดเบิร์นก็ยังสามารถรวมร่างกับเทกาซอสกลายเป็นเทกาซอสไวเบิร์นกันได้ด้วยในส่วนรูปร่างผมก็ต้องบอกว่าแอบผิดหวังกันนิดนึงนะครับเพราะนึกว่าร่างรวมของสองตัวนี้จะมีเทกาซอสเป็นตัวหลักกันซะอีกแต่ก็คิดว่ารวมร่างกันได้ก็ยังดีกว่ารวมไม่ได้นะครับและกูเดเบิร์นก็ยังสามารถประกอบร่างกับแบอาคุมะโกได้ DX กูเดเบิร์นก็จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เยนวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนและไอเทมอีกชิ้นของโกจูโพล่าแบอาคุมะโกสามารถแปลงร่างเป็นโหมดอาวุธแล้วก็ประกอบร่างกับกูเดเบิร์นได้เมื่อกดที่คันโยกส่วนปากก็จะขยับคล้ายๆกับเข็มขัดของคาเมเดอร์กาบุนะครับแล้วก็กดปุ่มเพื่อใช้ท่าไม้ตายแบอาคุมะโกก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ เยนวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเหมือนกับกูเดเบิร์นในส่วนของเล่นของ Universe Warrior ในชุดถัดไปก็จะเป็นของ Samurai Sentai Shinkenger กับ DX Robo Universe Shinken O กับ Action Hero Shinken Red ซึ่งทั้งสองชิ้นก็จะมาในวันที่ ห้า กรกฎาคมก็มารอดูกันเลยนะครับว่าใครที่จะมารับบทเป็นชินเคนเรดแล้วจะสมดีกรีตามที่ลือกันมาหรือไม่แต่ก็น่าจะต้องรอกันช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเลยนะครับในส่วนของอุลตร้าแมนโอเมก้าก็จะเป็นเหล่าสัตว์ประหลาดเมเทโอไคจูเลคิเนสรูปแบบ Sleep Mode และไคจูโหมดที่รูปร่างของเล่นแบบ DX ก็คงจะประมาณนี้นะครับและไทรกาลอน Sleep Mode กับไคจูโหมดไคจูเมเทโอของเลคิเนสกับไทรกาลอนที่จะเอาไว้ใช้กับโอเมก้าสลักเกอร์เพื่อสวมชุดเกราะนะครับเหล่าไคจูที่จะปรากฏในช่วงแรกของอุลตร้าแมนโอเมก้าที่ก็คาดว่าจะมีชื่อว่าเพกุนอส กริม และโดเกรโดในส่วนของเพลงประกอบเพลงเปิดก็ใช้ชื่อว่า Bright Eyes ร้องโดยวง Ash ส่วนเพลงปิดก็จะมีชื่อว่า Missing Link ร้องโดยคุณไมดาริน featuring Ash ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่สองแล้วนะครับที่คุณไมดารินได้มาร้องให้กับอุลตร้าแมนก่อนหน้านี้ก็คือเพลงปิดของอุลตร้าแมนเบรซ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่อัปเดตจากในนิตยสารในคราวนี้ร่างสุดยอดของ Kamen Rider Ram เห็นกันเต็มๆแล้วดูเท่กันไหมนักรบคนที่หกจาก Number One Sentai GOzyuger GOZYUPOLAR จากเนื้อเรื่องคร่าวๆที่ปล่อยออกมาเริ่มดูน่าสนใจกันบ้างหรือยังก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ